สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเราค่ะ ที่บ้านเราเนี่ยสะสมคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีเลยนะคะ เพื่อนๆ ตัดขายกิ่งพันธุ์ค่ะ ส่งกิ่งพันธุ์ไปได้ทั่วไทยนะคะ เมื่อรับแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ สวนดอกคุณนายตื่นสายของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะนะคะ นี่แบบนี้เลยเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่จะมาเดินเล่นดูสวนดอกไม้ก็มาตอนเช้าๆนะคะ ช่วงเช้าช่วงสายแบบนี้นะคะ จะได้เห็นดอกคุณนายตื่นสายบานสะพรั่งเต็มแปลงแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงบ่ายขออภัยจริง ๆ ค่ะ บางทีดอกไม้มันก็เหี่ยวเฉานะคะ แต่ฤดูนี้เนี่ยนะคะ ดอกไม้เนี่ยบานสวยได้จนเย็นก็จริง แต่ว่ามันก็จะไม่สวยแบบ มันก็จะไม่สวยสะพรั่งเหมือนช่วงสายๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าเป็นคุณนายตื่นสายนะคะ บางทีมันก็มีเหี่ยวบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันถูกแดดจัดตลอดนะคะ ถูกแดดจัดตลอดวันเลย นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจทำสวนดอกไม้เหมือนกันบ้าง หรือว่าจะปลูกเล็กๆ แปลงเล็กๆ เอาไว้ดูเล่นนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ ไม่ว่าจะพื้นที่น้อยหรือพื้นที่มากนะคะ ก็ปลูกดอกคุณนายตื่นสายชนิดนี้ได้นะคะ มีข้อแม้อย่างเดียวก็คือจะต้องมีพื้นที่ที่แดดจัดๆนะคะ น้องชอบแดดจัดเลย กิ่งพันธุ์ที่เราส่งให้เนี่ยเพื่อนๆรับไปแล้ว ก็สามารถเอาไปปลูกกลางแดดได้เลย ที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือเราพรวนดินตั้งแปลงกลางแดด แล้วเราก็เอากิ่งพันธุ์นะคะ มาปักชำกลางแดดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องเขาจะแบบจะตายไหมจะรอดไหมหรือยังไงนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นดอกไม้ชนิดที่ชอบแดดจัดๆอยู่แล้วนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ที่บ้านเราเนี่ยส่งไปได้ทั่วไทยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งให้ค่ะนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเราได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้โทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ